สวัสดีครับผมจอราชสีอีสานนะครับมื้อนี้มาอยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับจังหวัดมหาสารคามมื้อนี้ผมได้นิมนต์หลวงพ่ออยากให้หลวงพ่อพาไปเบิ่งสิ่งที่หลวงพ่อไปพัฒนาอยู่ในเขตจังหวัดมหาสารคามนะครับมีบ้านใดแน่มีจำนวนอยู่5หมู่บ้านเดี๋ยวไปเบิ่งกันในคลิปนะครับว่ามีหมู่บ้านใดแน่เดี๋ยวผมพาไปถามหลวงพ่อครับไป ครับมื้อนี้ผมว่าจะให้หลวงพ่อพาไปเบิ่งสิ่งที่สร้างในจังหวัดมหาสารคามกับพระครูครับผม
นี่วัดบ้านเปียดงอำเภอกันทรวิชัยวัดบ้านเกิดหลวงพ่อ
บ้านเปื่อยดง ครับหนึ่ง
วัดบ้านคำบักจางเป็น3
ครับ
4วัดบ้านเสียว
ครับ
5วัดบ้านหนองอีดำ
ครับ
เดี๋ยวหลวงพ่อจะพาไปเบิ่งสิ่งปลูกสร้างที่หลวงพ่อไปสร้างไปทำไว้
ครับรวมมูลค่าก็เหยียบ50 ถึง 60 ล้าน
ประมาณนั้น
ครับผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันนะครับพี่น้อง
ชินะตาชิ ทิปะศิวภา ชินะตาชิทิปะศิวภา ชินะตาชิ ทิปะศิวภา สาธุเด้อขอบารมีแห่งคาถายันไข่คำปาก คาถายันหัวใจสมปรารถนา แห่งวัดป่าวังน้ำเย็นมองนี้ ซอยปกปักรักษาลูกในเด้อ สาธุ
พื้นเทเบิดไปพื้น
ก็กำลังปรับระดับก็บ่ายนี้โหลดปูนเข้าแล้วครับ
มันได้ฉลองปีหน้าปีนี้
ครับ
ยังอยู่จักแสนบัดนี้
ลูกน้อย
เหลืออีก1.6 ล้านครับหลวงพ่อ
ได้อีกล้านหก
ครับผม
ยังอีกล้านกว่ามันจะเฮ็ดจังได๋ล่ะบาดนี้
สาเหตุนี่เป็นหยังคือได้มาได้สร้างที่ครับ
โอ้เพิ่นมันวัด200กว่าปีแล้วมันก็ซ้ำบ้านพี่บ้านน้องมันอยู่นี่ออกจากนี่เบิดก็เลยเขาเจ้าไปขอก็เลยได้ร่วมกับไทบ้านส่วนหนึ่งได้มาสร้างเพราะว่ามันเป็นซ้ำบ้านพี่น้องแล้วกับมันวัดนี่200ปีแล้วว่าถ้ามีพระอุโบสถน่ะมันเงินก็บ่มีดอกไทบ้านก็เลยก็หาน้ำกันไป
ครับ
หลวงพ่อเป็นหลักให้
ครับตอนนี้เราอยู่วัดศรีสวัสดิ์นะครับเดี๋ยวมารู้จักกับไอ้สร้างเพิ่นเลยเพิ่นแนะนำนะครับรูปแบบการสร้างตัวนี้เป็นสัญญาการสร้างจักปีครับผม
ในสัญญาการสร้างนี่2 ปีครับผม
อ๋อสัญญาการสร้าง2 ปี
ครับ
รูปแบบเป็นลักษณะแบบใดครับ
จะเป็นงาน ไปทางล้านนาครับผม
อ๋อ
จะออกสไตล์แบบทางเหนือ
ครับ
ครับผมแล้วก็เป็นหลังแรกในมหาสารคามเราก็คือความประสงค์ของหลวงพ่อสุริยันนะครับผมก็ได้ไปหาแบบหาข้อมูลตรงนี้มาจัดสร้างให้หลวงพ่อครับผมเพราะว่าตรงนี้จะเป็นโบสถ์หลังแรก
ครับ ครับนี่
ในมหาสารคามเรา
ที่รูปลักษณะลานหน้าแบบนี้
ใช่ครับผมที่จะเป็นงานล้านนาสไตล์ล้านนาอย่างนี้ครับผม
ครับ เบิ่งจากรูปแบบลักษณะที่กระทัดรัดแต่ข้างในกว้าง
ครับผมใช่ครับ
เดี๋ยวพาเบิ่งข้างในนะครับ
ครับเชิญครับ
เชิญเลยครับ
อันนี้เป็นงานไม้สัก เป็นงานฝ้าเป็นไม้สักโครงสร้างนี้ก็เป็นโครงสร้างเหล็กครับผมเป็นไม้สัก
กำหนด งานนี่ประมาณเดือนใดครับ
กำหนดงานปีหน้านู่นครับผม2 ปีนี่เพิ่งทำได้ประมาณเกือบ8
อ๋อ
เดือนครับ
ครับ8 เดือน
ครับผม
ถือว่าเร็วนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
สร้างโคตรเจ๋งเลยครับแล้วก็ราคานี่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับหลังนี่ทั้งหมด
หลังนี้ทั้งหมดตอนแรกในแบบแปลนนี้มัน5
ครับ
ล้านกว่าบาท หลวงพ่อบอกว่าให้ช่วยสร้างให้ช่วยทำก็ผมก็เป็นเหมือน
อืม
ลูกหลวงพ่อลูกศิษย์หลวงพ่อครับผมก็เลยบอกเอามาสร้างให้หน่อย
ครับ ครับ
ครับผมก็เลยมาทำก็อยู่ในงบประมาณ3 ล้านกว่าบาทรวมกำแพงแก้วด้วย 4 ล้านกว่าบาทแค่นั้นครับผม
อ๋อ 3 ล้าน4 ล้านจากราคาที่ 5 ล้านนะครับ
4 ล้าน ใช่ครับผม4 ล้านกว่าบาทครับผม
นี่เป็นอีกหนึ่งของแรงศรัทธาของหลวงพ่อสุริยันนะครับเพิ่นทางทีมงานอ้ายสร้างเพิ่นก็เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งนะครับที่เฮ็ดที่สร้างต่างเอาบุญน้อยมาเฮ็ด
ครับผม
จาก5 ล้านเหลือ3 ล้านถึง4 ล้านนะครับลดไปล้านหนึ่ง
จาก 5ล้าน 5 ล้านกว่าบาทครับผมเหลืออยู่4
ครับเหลือ
ล้านกว่าบาทครับเจดีย์ที่วัดป่าวังน้ำเย็นผมก็เป็นคน
อ๋อ
ตกแต่งงานสถาปัตย์ครับผม
ตัวนี้เขาไว้เฮ็ดหยังครับ
ตัวนี้เป็นไว้ลูกนิมิตครับผม
เขาฝังไว้มือตั้งเลย
ฝังครับผมตัวนี้เป็นเปิดพอเวลานั้นก็เปิดขึ้นมาได้ครับผม
อ๋อ
แล้วก็ลูกนิมิตรอบอุโบสถนี่จะมี8ลูก
8 ลูก
ครับผม
ข้างในจักลูกครับ
ข้างในอีกลูกหนึ่งครับเป็น9ลูกครับแล้วส่วนเป็นช่องนี้ช่องเป็นช่องบรรจุไว้บรรจุอัฐิ
ครับ
นะครับ
กำแพงนี่เขาก็ติดเป็นแก้ว
กำแพงเขาเรียกกำแพงแก้วครับ
ครับ
ในงานสถาปัตย์
อ๋อ
มีชื่อเรียกตรงนี้
ครับ
ครับผมก็มัน
ลดราคาบ่พอซื้อของแพงๆมาเฮ็ดให้พร้อม
ครับผม
มาฐาน
ครับ
นี่ก็พามาเบิ่งทั้งหมดนะครับมื้อนี้ก็เดี๋ยวถ้าแล้วผมสิพามาเบิ่งอีกรอบนึงถ้าไอ้หลวงพ่อฉันเพลแล้วเพิ่นจะมาอธิบายจุดประสงค์หลักๆในการสร้างมื้อนี้ต้องขอขอบคุณไอ้หลายๆนะครับไอ้สร้าง
ครับ ครับผมครับผม
นี่ครับเทิงรถเทิงเฮ็ดของเกรดพรีเมียมให้กับชาวบ้านนี่เป็นอีกหนึ่งคุณภาพนะครับที่หลวงพ่อสุริยันได้มาโปรดไทบ้านมาสร้างให้นะครับไว้พอกันครับผม
เฉพาะโบสถ์หลังเดียวนี่ไม่นี่เวิร์ด130,000เกือบ140,000นี่เนี่ยซ้ำเนี่ยแล้วทางนอกกับทางไม่ ประตูนี่เขาเฮ็ดหนา2 นิ้ว2 บานประคบกันใส่ดูหูใส่ดูหูปิด
กำหนดฉลองเฮาเดือนใดครับผม
หอยใส เฮ้ย แล้ว
วันที่19
ว่าจะใส่ร้อยกระทงแล้วเขาเสียเฮ็ดไปแล้วมันค่าโควิด
สถานการณ์นะครับ
ยังอยู่ล้าน300,000เงินก็เบิดอ่ะค่าฟ้ามาสุดท้ายครับ เกือบ140,000มั้ง ทางจะไปหลายตอนนั้นมันบ่มีมันเบิดแล้ววะ
หนักหนักตรงสีเนี่ยครับหลวงพ่อ skim coat กันแล้วทีนี้ก็จะไล่เรื่องสีงานสีนะครับ
ไทบ้านหาไว้จัก2.5 ล้าน เอากลับไปหาสมทบพระเจ้าจักหน้อยมันก็แล้วท่านน่ะ
บ้านสมศรีเขาเจ้าบ้านใหญ่อยู่ดอก
แม่น
เขาเจ้าบ่เงิน
บัดนี้เราจะไปบ้านใดต่อครับผม
ไปบ้านหลวงพ่อน่ะ
บ้านหลวงพ่อซื้อ
ก็ได้บอกไทบ้านหน่อยดิ
บ้านอีหยังครับบ่เป็นหยังครับบ้านเรา
บ้านเกิด นี่บ้านติดกันคือบ้านพี่น้องมุ่นนี่
ครับ
เจ้ามันวัด200 ปีแล้วเขาเจ้าว่าบ่เคยมีโบสถ์จักเที่ยเขาเจ้าก็รวบรวมปัจจัยไปมื้อนั้นก็สิประมาณจัก5-6 แสนนี่แหละ
ครับผม
มันก็มันหาออกมาใช้ให้
เดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวไปบ้านเกิดหลวงพ่อนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิงหลวงพ่อสร้างศาลาให้นะครับเดี๋ยวไปเบิงกันนะครับไป
ทำมาหากินอันนี้เป็นโรงเรียนที่หลวงพ่อเรียนป.1 ถึงป.6 เขาเจ้าก็เลยแยกจากคุ้มใหญ่มาตั้งวัดตั้งหากเป็นวัดหมู่ที่13คือหลวงพ่อเกิดอยู่คุ้มนี้พอดี
ครับ
ไทบ้านเพิ่นก็เลยไปขอหลวงพ่อก็เลยบอกว่าให้เก็บเบื้องก่อนจักเฮียนละ5,000 บาท
เลยได้ตั้งต้นนี่ที่ครับ
ก็เลยได้ตั้งต้น6-7 แสนนอกนั้นก็มันหลวงพ่อหามาเฮ็ดเบิดไป6 ล้านกว่าเกือบ7 ล้านนั่นไง
มือนี้มากกับพอดีศาลามีปัญหานะครับหลวงพ่อก็สิจัดการแก้ไขให้พร้อม
บ่ทันถือฝนจักเที่ยตะกี้ก็
แม่นบัดนี้มันถือฝนแห้ง
แต่สร้างอยู่นอกวัดเฮานี่ร่วมสิตก 40-50 ล้านบ่ครับผมที่หลวงพ่อกับเจ้าวัดมาสร้าง
โอ้ยสิถึงอยู่ดอกมั้ง
ถึง
ถึงอยู่ดอกประมาณพุ่นละ มันก็เอามาสร้างเข้ามาถึงสร้างที่วัดมันแล้วเบิดพุ่นแนวเดียว
ครับ แนวใดพ่อเฮ็ดได้ก็ใส่รถล่ะติครับผม
แม่น บ่ได้ไปถ่ายอิหยัง
ครับ
เงินก็ว่ามีมาหาเอาทางหน้าแต่ก็เป็นยังบุญอยู่เฮาคิดดีทำดี
ครับ ครับ
สิ่งดีๆก็ตามมาหั่น
ครับนี่เป็น หลายๆอย่างที่หาลางคนบ่เคยรู้เนาะครับผม นี่ครับเราก็ได้มีโอกาสมานำเสนอนะครับ ในสิ่งต่างๆ หลวงพ่อเฮ็ดหลายแห่งนะครับหลายแห่งในจังหวัดมหาสารคาม
เนี่ยอย่างนี้ว่าจะพากันได้กุฏิอีกจักหลังอยู่พัน
มีพายุจักองค์ครับ
นี่หลวงพ่อเฝ้าให้องค์นึง นี่ล่ะทำนี่ล่ะน้ำแถวบ้านนอกเขาว่าเกินองค์สององค์เบิดวัด ได้ซ้ำนั่นน่ะ เฮ็ดจังไดบัดนี้มันหัว
ก็ให้เขามาเอาซิลิโคนยาเนี่ยผม
ยาก็คือบ่บอกเขามายายังรู้ถิ่มซื่อๆได้ฝ่านคือลาดตายถิ่มซื่อๆได้น่ะ
ให้มันเมาไข่มันว่าเอาซิลิโคนยาแล้วจังบิดลงไหมตัดลงไหม
ก็นั่นเดี๋ยวคือบ่บอกเขาว่ามันสิห่างถิ่มเล่น
กลางมันก็ไปให้บุทุกมือ เมียก็นี้จากไปเจียบุ
ก็สิเฮ็ดจังไดก็หาคนมาเดี๋ยวก็จ้างเขา
<coughs> หาสร้างไหม
กลางไม่
เรื่องเดี๋ยวมันจะพังถิ่มก่อนเสียดาย
เทียมันพังเสียหลายเฮ็ดเบิดหลายเพิ่นนี่ถือว่างามนี่ มันแห่งหน้าฝนซ้ำอยู่นี่
ซ้ำมันเห็นว่าหม่องใดมันหัวมันได้ ซ่อมถือ
เพียงเลยดีใจว่าผู้เฝ้าเห็นศาลาไง
ใช่ครับผม
ดีใจว่าผู้เฝ้าเห็นศาลาไง
ดีใจเนาะ
เอาสิไปวัดคำบักยางต่อได้วัดนี่
มา
มาตรวจเบื้องวัดซื่อๆนี่ล่ะ
เดี๋ยวไปวัด
เงินคำบักยางสิไปบ้านเสียวก็จังสิอวยเมียวัด เด้อไปเฝ้าดีๆเด้อ
ครับ
มาใส่เจ้าก็บ่นุ่งเสีย
ผมจะเกี่ยวบักเขียวมาตำบักกันครับ
มันนี่ยังนี่ หนังเหนียวป่ะ
แต่กับแจกนั่งไล่ขึ้นกันวัดเกิดเลย
ฮะ มาตรวจเบื้องวัดซื่อๆ มานุ่งกับว่าเป็นหยังดอกไปเอาบักเขียรถมาตรวจวัดซื่อๆ
ครับผม
ครับ บ่แล้วมากิน แม่น คนส่งนี้
ครับอันนี้จะมีหลวงพ่อเฝ้าอยู่คือกัน
แม่นหลวงพ่อ30 องค์สมัยหลวงพ่อเป็นเด็กน้อยแล้วเอาไก่ไปตีขามบ้านไปตีเนี่ยเป็นบุญบ้านหลวงพ่อนั่นเสียงเล่าผู้เดียวเฮ่ถ่วมหมู่บัด บัดนี้
ตำบลเดียวกันบ่ครับ
แม่นเอานักมวยไปตีงานวัด คนละตำบลแต่ว่าบ้านเชื่อมกันระหว่างเพื่อกันทางกับแยกตลาดแล้วเอามวยไปตีบ้านหลวงพ่อแล้วเสียคาถาใส่ว่าตีบ่แตกมวยบ้านย่างเขาซับศอกแน่เลยแต่ยิบ13 เข็มว่ะ
กาฬสินธุ์ได้วัดเกียรติ
กาฬสินธุ์แล้ว
แม่นเฒ่าแอนนี่เป็นผู้เสียคาถาว่ามันตีแล้วบ่แตกเพิ่นว่า
เป็นรอยต่อสาม
แม่นรอยต่อกันนี่เฮาขามมาเฮาขามมาย่างตลาดตัวนี้แต่ว่าวันหลวงพ่อกันทรามันเขียนติดต่อกันมานี้ โอ้หัวเขาเจ้าอ้อมฮอดทางหลังแล้วบ่
สุดแล้วครับ
สุดแล้วเนาะ
เหลือแต่เหลือ
เหลือแตะมันนี่ไปนี่
เหลือฟัง แถวอยากได้เยอะต่อไป
คอยหาเขาเจ้ามันได้จากพี่มาพี่แล้วบัดนี้โค้งมาทางหลังพี่แล้วแล้วพอนี้ก็เบิดหลายอยู่ พอองค์นี้ล่ะใครขี่จักรยานมาขายมาเด็ดไม่มาแวะ
ครับ
เราเลยบอกว่าให้ไปบวชซะแล้ววะ
อ๋อ
เราเลยแถหัวให้ข่อยเด้อ
ก็เลยตั้งแต่สมัยเป็นเนียน
แม่น เราก็ได้ตายแล้วข่อยก็มาเฮ็ดงานศพให้นี่มันเฮ็ดให้เบิดคนแนวเลย
ชื่อหลวงพ่อหยัง
หลวงพ่อล้อม
หลวงพ่อล้อม
อดีตเจ้าอาวาส
อดีตเจ้าอาวาสนี่
องค์แรก
องค์แรกเลยล่ะตอนนั้นเขาเจ้าก็มาตั้งวัดใหม่ๆอยู่ในช่วงนั้นก็เลย
ครับ
หลวงพ่อนี่ก็พามาบุกเบิกใหม่ๆเป็นนั่นอยู่
บ่แม่นคู่บ้านแม่นบ่ครับ
บ่ตั้งใหม่ตะกี้เขาเจ้าขึ้นกับบ้านดักดาน
ครับ
ไปวัดบ้านดักดานบางคำบางอย่างบ่มีวัดเขาเจ้าเพิ่งมาตั้ง
สิตก40-50 ปีเนาะครับ
ประมาณ 20-30 ปีนี่แหละ ประมาณ
ข้าวเดียวก็ไปอยู่ผม
ประมาณ30 ปีพอหลวงพ่อก็บวชมา20 กว่าปีแล้วก็ถึงประมาณนั้น
ครับ
ศาลาไม้หลังเก่านี่ไปขายได้150,000ก็เป็นทุนเริ่มแรกครับพากันหามาเรื่อยๆฮะแม่นมันเป็นศาลาไม้หลังเก่าอยู่เนี่ยไปขายได้แสนกว่าบาทนี่ผู้พาหมู่ไปขอนี่
ครับ
หอดว่าเห็นหอดศาลาแต่ก่อน
ตายก่อน
นี่พญานาค
กล้องก็คือ
นี่แหละ
เพิ่นไปขอ
ผู้เพิ่นพาหมู่ไปเริ่มแรก
นี่ละทั้งหมดผมไปน้ำกันนี่
ก่อนสิหมดก็ได้ฝากแหวนไว้อีกวงหนึ่ง
แม่นฝากแหวนถาเทพพระองค์อยู่เทิงศาลานั่นนักบาทหนึ่งบ่พญายเฮือแหวนวงนั้น
ตายเบิดแล้วเด้อเหลือแต่ผม
ผู้ไปขอบ่ครับ
ผู้ไปขอ
ใช้เวลาจักปีครับหลัง
เฮ้ย2 ปีถึงบ่เฮือพญาย
4 ปี
ถึงอยู่บ่
4 ปี
ประมาณนั้น ก็จนแล้วนี่เฮาเฮ็ดกฐินปีหนึงได้เกือบ2 ล้านอยู่ที่ปีหนึงเนาะ เกือบ2 ล้านบาท
เฮ็ดหม่องได้แล้วหม่องนั้นนะครับ บ่มีค่าจุลู
บ่แล้ววัดโคหลังไปเฮ็ดมาคำว่าบ่แล้วบ่มี
ครับ
มันก็เป็นบุญเนาะ
ก็ละนั่นมา
พระประธานองค์นี้เขาเอา2,500,000หลวงพ่อหาเจ้าภาพมาเทให้เอาแบบองค์นี้ในโบสถ์ระหว่างสิปิดทองคำแท้
แหวนของตาผู้นั้นก็อยู่ใน
แม่นอยู่ในนี่เราเอาไว้ให้ ก็ผู้ใดเอาลงมาเมื่อนั้นมือเทหลวงพ่อก็ลงเอาลงหมดได้ไหม
เป็นทองคำแท้แปะป่ะครับทองเปลว
แม่นทองคำแท้แปะก็เลยงาม นี่เรากันผ้าเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ประมาณ 3-4 ปีเริ่มแรกเลยล่ะ
เดี๋ยวสาเหตุที่ มีผ้าสีแดงๆนี่คืออีหยังครับ
เอาพระแก้วอยู่วัดเฮาเด้ข่อยพระมหาจักรพรรดิข่อย เฮ็ดขึ้นมา
มีความหมายจังใดครับ
ความหมายก็บ่มีไว้ในแล้วงามซื่อๆเนี่ยสิ
ครับ เพราะว่าตามที่เห็นไปสร้างวัดใดก็ต้องมี
แม่น
พระปางจักรพรรดิ
คือศรัทธาเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้มีความสำเร็จเนี่ย
ครับเป็นวัดป่าเนาะครับ
วัดบ้าน
วัดบ้านแต่ว่าเป็นวัดป่าแต่ว่าอยู่วัดบ้าน
เดี๋ยวฝากฝาผนังเป็นแสน
โอ้หลายเลยหลายมันไปยังส่องละหมื่นกว่าบาท12,000
นี่เป็นมือ บน
นั่นเลยหลวงพ่อเจ้าวัด
เป็นยังไงดีใจว่าศาลาแล้ว
ว่าดีใจผม
หลักการเวลาสิเฮ็ดสิสร้างจังซี่คิดแบบใดจังใดครับคือ เฮ็ด
แนวใดวะติ
ครับแม่น
มันแล้วแต่ไทบ้านเอาแปลนไป เขาเจ้าว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดจังซี่เฮาก็มีหน้าที่หาเงินมาสมทบ
ครับ
คือแปลนเขาเจ้าเฮ็ดไว้แล้วเบิดอ่ะ หาแม่นข่อยเฮ็ดกับแปลนข่อยก็คือว่ามีเสากลางนั่นคือเห็นนั่นน่ะนั่นคือแปลนข่อยเลยนะ เป็นจังได๋ผู้ใหญ่บ้านใหม่ จะก็บ่ไปขอพระให้ข่อยบัด
มันยังยากอยู่ครับอาจารย์อยู่
เอ้าผู้ใหญ่บ้านกุเชียนเคยออกมาพี่บัดกุเชียน
ใช่ มีสมพงษ์ เนาะ เรากล้องกัน
ครับ
บ่ได้ออกมาหาจักเที่ยแต่ศาลาแล้ว
โอ้ผมเคยมาได้ก็ได้ผม
กลับขึ้นบ้านเก่าไปจักคนแล้วกลับขึ้นบ้านเก่า
หลายแล้ว
น้ำมอง
ไปแล้ว
ยินดีปวด
พระเพิ่นมาแต่ไสแน่มาอยู่
แต่อยู่กับบ้านเบิดเอง
โอ้ยศาลาใหม่ไปมาน่าสิอนุรักษ์ไว้เว้ย ศาลาใหม่ไหม
ว่ามันเอาเนี่ย
เข้าสร้างปีอะไรคือศาลานี่ไหม
ไหนไปม้วน นั่นอดีตไปม้วนนั่นสร้างปีไหนศาลาเฮาผมก็ลืม แล้วล่ะพอไปม้วนอดีตพอไปม้วน
53มือ54คือเฮาเริ่มสร้างศาลา พากันจำบ่ได้
ไม่ได้แล้วสอนที่หรอกอะไร
ซีบ่
54ใช้เวลา7 ปีครับผม
ใช้เวลาเฮาเฮ็ดอยู่จักปีเวลา
จักปี
ปี
ประมาณ4 ปี
4 ปี
4 ปีกว่านี่ละ กว่าหลายดอก
เออ
4 ปีกว่า จำได้ว่า
เอามาโหลดเนาะ
4 ปีกว่า
นี่หมู่พ่อใหญ่นี่ไปขอกฐินหมู่ผู้เฒ่าผู้ใหญ่บ้านขอกฐินมาคุปีคุปีจนศาลาแล้ว
จำหน้าจำตาได้อยู่เนาะ
ได้เบิดอยู่
แม่นเบิดเลยเนาะ
แม่นเบิด
อันลูกกับว่าท่านได้มาบริหารได้กี่ก็ได้ ครับมันก็ได้ 2-3 พรรษา
ไปบ้านเก่าแน่ก็หลาย กฐินจะปีเคยมันแล้วซะผู้ใหญ่บ้านไม่ได้เลี้ยงบ่ผู้ใหญ่บ้านไม่
กำลังแอบอยู่
ฮะ กำลังไถนาอยู่
กำลังแอบใจอยู่
อีกแค่ปีเกษียณ
หลายปีแล้ว
ก็ย้อนบ่ไปเห็นเฮ็ดพระให้เขากรอบพระให้ด้วยเนาะเป็นพยาบาลเนาะ เพิ่นน่ะไปเฮ็ดกรอบพระเฮ็ดให้เฮ็ด
โอ้ย
มาเป็นสร้างดิ ก็บ่มีหยัง อยากมาเยี่ยมมายามอยากมาเห็นน้ำอยากมาเห็นศาลาเคยพาสร้างพาเฮ็ด แล้วก็สิกลับทันดิ มาซ้อมเบิ่งว่าเป็นจังไดฝนตกบ่ มีข้าวมีน้ำบ่ มาก็ถือใจอยู่ เอาสิได้ลากลับทันนี่บาดไม่เยี่ยมทำนี่เด้
เอาไว้
บ่ได้เอาหยังมาจักแนวเลยรถเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ชัยเขาไปเอาเด้อไป
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
ฝากพระครู
เพิ่นบอกมาถึงแล้ว เพิ่นบอกมาถึงแล้ว ครับ บอกแล้ว ให้ผู้ใหญ่บ้านใช้ไปเอา
ให้ผู้ใหญ่บ้านไปเอาให้รถ นี่ผู้ใหญ่บ้านเก่าไปรถ แล้วไปดูอยู่
นี่แหละครับ เป็นสิ่งที่หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างหลวงพ่อพามาเบิ่งมื้อนี้นะครับ ว่าจะเป็นศาลา แล้วก็มีทั้งรั้วนะครับ แล้วก็จะเป็นโบสถ์ทุกอย่างที่หลวงพ่อไปสร้างอยู่นอกวัด รวมมูลค่า 50 ถึง 60 ล้านนะครับ ทั่วจังหวัดมหาสารคาม ว่าญาติโยมสิเข้ามาขอ หลวงพ่อก็เมตตาสร้างให้แล้วภายในปี 2 ปีนะครับ หายากนะครับ พระที่นักพัฒนาในยุคนี้ที่เฮ็ดแท้ แล้วก็ปฏิบัติดีพร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างเห็นด้วยสถานวัตถุนะครับ โดยเฉพาะในวัดและก็นอกวัดนี่ครับ คือตัวของหลวงพ่อสุริยันต์ โฆสปัญโญนะครับ เพิ่นเฮ็ด แต่สิ่งอื่นที่ขาดไปบ่ได้เลยครับ คือเจ้าอาวาสผู้ติดตามของหลวงพ่อสององค์สองท่านนะครับ ที่ปฏิบัติเป็นแนวทางของแก่เยาวชนรุ่นหลังนะครับ นี่แหละครับ สิ่งที่ผมพาไปเบิ่งมื้อนี้ ที่เพิ่นเฮ็ดมาต่างๆ นะครับ ผมว่าเฮาจะเอาไปเป็นแนวทางปฏิบัติ หรือไปเป็นตัวอย่างในการใช้ชีวิต หรือเฮ็ดสร้างอิหยัง หรืออยากจะเฮ็ดบุญนะครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดไกลไปไกลมาทางจังหวัดมหาสารคามนะครับ อย่าลืมแวะมาที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมจอร์จ ราชสีห์อีสานต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับ
ชินะตาชิ ทิปะศิวภา ชินะตาชิ ทิปะศิวภา ชินะตาชิ ทิปะศิวภา สาธุเด้อ ขอบารมีแห่งคาถายันต์ไขคำปาก คาถายันต์หัวใจสมปรารถนา แห่งวัดป่าวังน้ำเย็นหม่องนี้ ซอยปกปักรักษาลูกแหน่เด้อ สาธุ